สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 18 เอ้ย 19 นะครับ 19 ตุลาคม ปี 66 <coughs> วันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ <coughs> วันนี้เป็นแนวทางของเซียนใจดีนะครับ เซียนใจดีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับ แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ ก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 66 นะครับ เที่ยวนี้ตรงกับวันพุธนะครับเนาะ ตรงกับวันพุธ FC ทางช่องนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่แล้วนะครับเนาะ ก็เสียดายนะครับเนาะ หลุดไปตามๆกันนะครับเนาะ หลุดกันทั้งพวนทั้งพวงเลยครับเนาะ หลุดกันหมดเลย งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเซียนใจดีให้มาวิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง 0 รอง 1 นะครับ งวดที่แล้ว วิ่ง 0 รอง 1 จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ ในเมื่อเลขวิ่งเลขเด่นไม่เข้านะครับ จับคู่ลำบากนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับเนาะ ในเมื่อเลขหลักที่เล็งว่าแจมๆ ไม่เข้าจับคู่ก็ลำบาก งวดที่แล้ววิ่ง 0 วิ่ง 1 จับคู่ก็ 04 05 นะครับ 06 07 ก็ไม่มีนะครับ เขาออก 46 นะครับ แต่ถ้าเป็นวิ่ง 4 น่าจะเข้าเต็มๆครับเนาะ เป็น 46 ถ้าวิ่ง 4 วิ่ง 1 นะครับ สมมตินะครับเนาะ ก็จะเป็น 44 45 46 47 เต็มๆเลยนะครับเนาะ แต่วิ่ง 0 นะครับเนาะ ไม่เข้า ถ้าเป็น 1 ก็ 14 15 16 17 นะครับ ก็ไม่เข้านะครับ เป็น 16 แทน 6 เป็นหลักหน่วยครับเนาะ ดูจากการวางของเซียนใจดีแล้ว วาง 6 ไว้หลักหน่วยเลยนะครับเนาะ 0 กับ 1 เป็นหลัก 10 แต่ถ้าวิ่งเป็น 4 กับ 1 นะเต็มๆครับเนาะ ไม่ต้องกลับเลย ก็ย้ำนะครับ เลขของเซียนใจดี ให้เป็นเลขหลักนะครับเนาะ แกย้ำมา บางคนอาจจะว่าเยอะจังเลย ตั้ง 12 คู่ประมาณนี้ เซียนใจดีบอกว่าให้เป็นเลขหลักนะครับ หลัก ชอบหลักไหนเอาหลักนั้นนะครับ ถ้าชอบเหมือนแก ที่แกเน้นให้หลักไหนก็เอาหลักนั้นนะครับเนาะ ได้ดีๆมาจากไหน หรือว่าทำเองได้ หลักไหนจัดไปเลย แกมีให้สามหลักนะครับ อย่างงวดที่แล้วแกให้หลัก 0 หลัก 1 หลัก 9 นะครับ ถ้าตรงใจกับหลักไหนก็จัดหลักนั้นเลย ของเซียนใจดีนะครับเซียนใจดี ของวันนี้ให้มาแล้วนะครับงวดนี้ให้มาแล้ว ก็ขอบคุณเซียนใจดีครั้งหนึ่งนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ ในช่องบ่าวสารคาม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิม ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะแถวแถวใกล้ๆบ้านนะครับเนาะ ให้อาหารปลาก็อาหารนกวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับเนาะใกล้บ้านไปง่ายมาง่ายครับสะดวก ขับรถไปถึง10 นาทีนะครับเนาะก็ถึงแล้ว ปลาเยอะมากให้อาหารเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับโยนไปหายโยนไปหายเลยนะครับเนาะ พาน้องนนท์ไปก็เพลิดเพลินเจริญใจไปนะครับเนาะเปิดหูเปิดตา ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม ถือซะว่ามาเที่ยวได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ปลาก็เยอะจริงๆครับเนาะ ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเนาะ เที่ยวนี้ ถ้าแนวทางถูกไปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ไปอีกเหมือนเดิม ไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับเนาะส่วนใหญ่จะไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ปลาเยอะเหลือเกิน การให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้องก็ถือเป็นการ ต่อชีวิตนะครับ ต่อชีวิตสัตว์ร่วมโลกนะครับเนาะ การทำบุญก็มีหลายรูปแบบ แล้วแต่ถนัดนะครับ ถนัดแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับเนาะ ความสุขทางใจ ก็วันนี้ก็มาที่แนวทางของเซียนใจดีนะครับช่วงนี้บนล่างนะครับ วิ่ง4รอง5นะครับ วิ่ง4วิ่ง5บนล่างนะครับ จับคู่นะครับ ถ้า4มานะครับ 40 41 48 49นะครับ 40 41 48 49ถ้า4มา แต่ถ้าเป็น5มาแทนก็จะเป็น50 51 58 59นะครับ 50 51 58 59แต่ถ้าไม่มี4ก็ไม่มา5ก็ไม่มานะครับ เซียนใจดีบอกว่าต้องเป็น3แน่นอน ก็คือ30 31 38 39ดูจากตัววางตัวเลขหลักหน่วยเป็น0นะครับเนาะเป็น0เป็น1เป็น8เป็น9นะครับ หลักหน่วย ลักษณะการวาง คล้ายๆเที่ยวก่อนนะครับเนาะ6เป็นหลักหน่วย ก็ทั้ง3หลักนี้นะครับเซียนใจดีบอกว่าชอบหลักไหนจัดหลักนั้นนะครับ บางคนบอกว่าได้หลัก4มาแน่นอนหลัก4ก็จัดเลยครับ 40 41 48 49นะครับ จัดได้เลย จับตาที่เลขวิ่งนะครับ บางทีจับคู่ผิดแต่เลขวิ่งยังทำงานนะครับ เซียนใจดี 4 กับ 5 ผิดน้อยมากนะครับเนาะ เอาจริงคงเป็น 4 เป็น 5 เป็น 3 นะครับเนาะ คิดว่าเดาๆแล้ว เลขเด่นของเซียนใจดีนะครับ น่าจะเป็น 4 กับ 5 กับ 3 ดูจากวางตัวเลขนะครับเนาะ แต่ว่าเซียนใจดีน่าจะชอบ 4 กับ 5 มากกว่าดูแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นตัวเด่น 4 เด่น 5 3 เป็นตัวรองประมาณนี้ <coughs> ก็ถ้าหลัก 4 มาถ้าเด่นที่สุดชอบที่สุดนะครับ 4 คู่นี้เซียนใจดีชอบ 40 41 49 นะครับ 40 41 49 หรือว่า 4 จะมาอีกรอบหนึ่งก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ 4 เดินดีช่วงนี้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ ล่าง 2 ตัวบน 2 ตัวเลยงวดที่ผ่านมา งวดนี้จะเหลือทิ้งไว้สักตัวไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ถ้า 4 มานะครับก็ 40 41 49 นะครับ ชอบที่สุดเลยเซียนใจดีบอกแต่ถ้าเป็น 5 นะครับ ก็ 50 51 59 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ ตัวเน้นเลยของเซียนใจดีนะครับ ส่วนถ้าทั้ง 4 ทั้ง 5 ไม่มาผิดความคาดหมายนะครับเนาะเกินคาด ก็จะเป็นหลัก 3 แทน ถ้าหลัก 3 มาชอบ 2 คู่นะครับ คือ 30 กับ 39 เท่านั้นนะครับเนาะชอบที่สุด 30 39 2 คู่ ก็ใครชอบบนเซียนใจดีก็จัดได้เลยนะครับเนาะจัดได้เลย งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 66 นะครับ เดือน ใกล้ๆสิ้นปีครับเนาะ เหลืออีก 4 งวดนะครับเนาะ อีก 4 งวด 5 งวดนะครับเนาะก็จะสิ้นปีแล้วก็จะ สิ้นปีแล้วปีนี้ เดือนธันวาคมที่ผ่านมาจะมี 3 งวดนะครับเนาะ มี 3 งวดที่ผ่านมา ปีนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันครับเนาะจะไม่เช็คตารางเลย น่าจะไม่ต่างกัน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะครับเนาะงวดนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ